สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนะพี่น้องวันนี้ก็ได้เมนูอะไรมาพี่น้องกินวันนี้ โอ้ย ม่วนไหนพี่น้องเลย นอนนอน นี่ก็ได้ เมนู พิเศษ มาม่าพี่น้อง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยว สู้พี่น้องกิน ตั้งพิเศษเลย ว่าผมอยากไปถ่ายคลิปด้วยครับเฮ็ดงามแน่นอน เราจับให้เลยพี่น้อง แท่งเลยพี่น้องเพราะว่า มันนั่นห้อนแห้ง อืม ดูอ่ะ ก็ยเอาเส้นมาม่าเพราะว่าเขาไม่ได้กินอยู่ร้าน ถ้าถ้าเขากินอยู่ร้านบ่ไปกินเส้นก๋วยเตี๋ยว ถ้ามาเฮียนเนี่ยต้องเอาเส้นมาม่าเพราะว่าอย่าง มันบ่จับก้อนนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเลย อ๋อเอานี่ก่อนไปเรื่องบอกมันมา นี่ก็ พักเพิ่นอะไรพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลังลืมหัวเนี่ยใส่ผักน้องพี่น้อง นี่มันมีนี่ของมันมา นี่เครื่องปรุงมันพี่น้องขออนุญาตไปเอาอัน ถ้วยมาใส่ผักคนนี้ลืมเลยพี่น้องมันบอกเฝ้าเลย มามามา อืม นี่คือ ผักว่าเราให้หลายเลย บอกแล้วว่าอยู่ไปถ่ายคลิปเด้อ เบิ่งพริกเบิ่งพริกพี่น้อง พริกเราให้มา ใส่ ผักอันนี้อีก เบิ่ง ว่านะ ผักพี่น้อง อ่ะเก็บพวกนี้เขา ครับพริกเขานี้ มาเอานี้ลง แล้วเราต้องใส่ที่น้ำก่อน สองห่อเลยพี่น้องเลย ว้าบโอ้โห สองห่อเลยบอกเผ็ดจัดมา ชุดใหญ่บอกเล่า อืมเสร็จมาๆมันดีจริงๆเลยพี่น้อง อืม สีน้ำมันก่อน แต่น้ำมันก็แซ่บเลยพี่น้องเลย แต่ละใส่ ใส่ซ่องเดียวก็ เพิ่นให้มาแล้วก็ปรุงรสเนาะ จะได้ ใส่พริกเข้าไปอีก เปรี้ยวๆจักหน่อย น้ำตาล นี่ก็มีเลย เพิ่นให้มาแล้วก็ใส่ไปแล้วพี่น้อง ได้เอาไว้กับบ่อนั่นเนาะ แต่ละบวงไปเลย บ่ถนัดแต่เนาะ คันใส่ไม่ได้เคียบยิ่งแล้วเลยต่อเผ็ดนะ นี่พี่น้องคนให้เข้ากันก่อน คนหลายได้ต่อ ในน้ำนี่แหละสองสองห่อเลยพี่น้อง อืม เอาใส่เหมือนหลวดพ่อเทิร์นเนาะพี่น้อง อืม อืม เลยเอาไว้ก็ไม่ได้ใส่งานมั้ง อ้าวพี่น้องเด้อเด้งดังนะได้เอาผ่าห้องเพราะว่ามัน มันแค้นทั้งที่หลายกว่าไหม เอาบัดนี้มาพี่น้องมา อืมขัดว่ะแซ่บ อ่าพริกมาก่อน อืม เอาว่างไว้นี่อะไร สีเลย อืมแซ่บเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหรอ ลืมกะปิ ลืมกะปิไม่กิน อืม อืม หาพี่น้องเห็นน้ำ ลืมเอากับปีมากินน้ำพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลังมากินรส พิเศษสองถุง บักพริกของเรากับก็ดีกิน เนื้อเรา สุดยอด โอ้เผ็ด เผ็ดด้วยกันเลยพี่น้อง ลื่นไหลเผ็ดได้มัน โอ้เผ็ด ลุงออกแค่เผ็ด เช้าว่าไปโทรหา ลูกสาว เห็นหน้าพ่อ ยิ้มเลย ดีใจ ของหนึ่งของน้องเมฆมันมีความสุข เป็นเกาสูดีต้องมีกะปิพี่น้อง โอ้ย กินปีก็เต่าแซ่บน้อง ลอยมากินเหมือน ตัวงอกแก้เผ็ด กินทั้งผลเลย มาม่าสองหัวจัมโบ้พี่น้อง เขาตา ตัวงอกมันเอาน้ำที่เขาตาเลยพี่น้อง อืม อืม ว้าวเป็นเรื่องเลยพี่น้อง ตาแตกเลย พริกซีกูหน่อย อร่อย อืม เอาพี่น้อง เราคลิปนี้ก็ไว้ทั้งนี้เด้อพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณการติดตาม subscribe และแชร์ขอบคุณทุกสิ่งอย่างว่าที่เขามาดามารับมาชมก็ดีใจครับผมขอบคุณที่เขามารับชมทั้งดาทั้งไปว่าเป็นยังไงอภัยกันพี่น้องหากินลาก่อนครับ